อยากทักทายเพราะว่าเดี๋ยวกำลังจะไปอีก อีกบ้านหนึ่ง อืม คิดถึง ภูเก็ตอ่าอยู่ในใจ ทำงานค่ะสู้ๆนะครับผม เปลี่ยนโปรไฟล์แล้วนะฮะเปลี่ยน เมื่อวานเปลี่ยนเหมือนประมาณว่าพอเราเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยมันไม่ได้อนุมัติทันทีนะครับมันต้องต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งจนมันอนุมัติ คันลูกตา ใช่ตอนแรกว่าจะไว้ผมยาวใช่ไหมแล้วก็ ตัดเดือ หัวลอกด้วยนะครับเดี๋ยวกลับไป เล่นน้ำสระผม คิดถึงทุกคนเมื่อวานก็ไปอยู่เล่นห้องนู้นห้องนี้ บางห้องผมก็พิมพ์พิมพ์เยอะเพื่อนๆบอกโอ้ยผมพิมพ์แต่ว่าเหมือนประมาณว่าพอคนเยอะเวลาเราพิมพ์เล่นคุยกับใครเนี่ยมันก็จะมองไม่เห็นนะนะ มีเด้งนะฮะ โซฟานี่มันสบายจริงๆนะ นี่ขนาดมันนั่งตอนมันเป็นก็ยังสบายอยู่นะครับเนี่ย มีใครคิดถึงนี่ไหมพ่อรูปหล่อ หล่อสวย ลูกว้ายเดี๋ยวบิน <laughs> ผมชอบอันนี้สุดละ อันนี้เป็น signature นะครับผมว่าเดี๋ยวเอาไปประมูลนะครับเอาไป ไปแจกเพื่อนๆ ตัวนี้นี่คือ เหมือนอย่างกับอย่างกับทำตั้งใจทำรูปเลยเลย <laughs> มาทักทายแป๊บหนึ่งเดี๋ยว ว่าจะหานู่นหานี่เล็กหน่อยแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าที่คูบอลละ เฮ้ยไปซื้ออุปกรณ์ก่อนจะไปซื้อ จะไปซื้อ ซิงค์ล้างหน้าหนึ่งอันแล้วก็ อืม สายฉีดตูด สายฉีดตูดซิงค์ล้างหน้าสายฉีดตูด แล้วก็นู่นนี่นิดหน่อย ถอดไม่ออกไว้เดี๋ยวถอดให้ดูก่อน ผม ดูดิยังเงาไว้ไปเลยเดสเดสให้เดสให้ เดี๋ยวไปเก็บอีกที่หนึ่ง <laughs> ไม่รู้มันจะเป็นสีนี้กี่วันนะ หัวลอกด้วย ปิดผมดำคือมันไม่ปิดแต่เพิ่งรู้ มันมันติดหมดเลยนะ แต่ผมขาวไม่ติดเลย ไม่แจ้งเตือน อืม มันเดี๋ยวนี้ไม่แจ้งเตือนยิ่งเวลาสมมุติว่าพอเราจะเข้าไปขายของใช่ไหมเพื่อนพอเรากดเข้าไปก่อนขายของเนี่ยมันจะให้เลือกเลยว่า โหมดอะไรพอเลือกเป็นโหมดขายของอะไรพวกนี้ก็ยิ่ง ยิ่งจะไม่เห็นเลย ในโฮมโปรพัทยาโฮมโปรโฮมโปรเลียบด่วนเนี่ยแหละครับผม แต่ว่ามันจะแวะ มันต้องอ้อมออกไปเดี๋ยวดูก่อน ไม่ก็เดี๋ยวหาซื้อ ที่ฉีดตูดแถวบ้านเดี๋ยวซิงค์ล้างหน้าอ่ะ สั่งเอา หน้าใสไหม มันลอกนะครับตอนแรกมันลอกเยอะมากแล้วก็ก็คือ โบ๊ะโบ๊ะไอ้ทั้งตัวที่ว่าได้ฟรีมาก็โบ๊ะโบ๊ะเน้นโบ๊ะโบ๊ะตรงที่มันแบบลอกหนักๆยังไม่ได้กินข้าวนะครับ เลยหน้ายังผอมอยู่เดี๋ยววันนี้ก็พอกินปุ๊บก็ น่าจะหน้าบวมแล้ว เมื่อสองวันยัง เมื่อวาน กิน มีมาม่าเกาหลีด้วย อร่อยรสเผ็ดอร่อยมากนะครับเดี๋ยวจะรีวิวเผื่อใครแบบ กำลังอยากกินมาม่าเขาขายซองไม่แพงด้วยนะซอง สี่สิบบาท อ่าม <laughs> เคยเล่นพารามอเตอร์ครับผม พารามอเตอร์ เครื่องเครื่องสองจังหวะนะ หนักมากนะครับอยากรู้ว่าเดี๋ยวนี้รุ่นใหม่ๆมันเบาขึ้นเยอะไหม ตื่นนานแล้ว มาม่าจีนก็มีนะแต่ว่าจากความรู้สึกเหมือนพอมันเป็นมาม่าจีนเนี่ยเหมือนเพื่อนๆหลายคนอาจไม่ค่อยชอบเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจืดเหรอมันก็ไม่ได้จืดหมดนะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆแบบ อันนี้อ๋อ <laughs> ถามเล่นใช่ไหมไม่ได้พูดถึงแบบจริงจังนะคือแบบเหมือนเหมือนมาม่าจีนบางรสชาติมันจะอาจจะแบบว่าจืดไม่ค่อยถูกปากหลายคนอะไรเงี้ยแต่ถ้าบางคนชอบก็ชอบนะครับ น่าเกียมเลยว่าจะเอาไปอยู่ในทำพิพิธภัณฑ์ให้จอร์จอยู่ ยังไม่ได้เอาไปเลย เมื่อคืนก็ แวะไปห้องนู้นห้องนี้สนุกสนุกเจอเพื่อนๆ อยู่ปาเป้าถึงโอ้โหเห็นเพื่อนๆยังอยู่กันถึงหกโมงเช้าเลย อืม เดี๋ยวเอาไปไว้นี่ ไว้ไปไว้ที่บ้านไม้ มีความสุขเหมือนกันนะครับ แข็งแรงสุขภาพดีนะครับ เวลามันไวไวนะเพื่อน กรอบ กรอบเต็มหน้าเลย อุตส่าห์ไปซื้อจาก จากที่ เขาเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นปิดนะครับ ตอนนั้นก็ได้ป้าย ได้ป้ายร้านอาหารญี่ปุ่นมา แล้วก็เก้าอี้สีน่ารักมาก เดี๋ยวไปแล้ว เดี๋ยวรถติดสี่โมงแล้วต้องออกก่อนห้าโมงเดี๋ยวรีบไปหาซื้อของก่อน แล้วก็เดี๋ยวเข้า ลงไปเล่นน้ำ จะได้อาบน้ำสระผม อีกทีเหงื่อแตก <laughs> พรุ่งนี้มีไลฟ์นะ พรุ่งนี้มีไลฟ์กับน้องฮาน่านะครับ น่าจะ สนุกสนุกดีนะครับ คุยเล่นนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ใครที่มาดูก็เป็นกำลังใจให้กันก็สนุกสนุกแหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองแบบว่า หาเรื่องคุยกับฮาน่าเยอะๆ แบบว่าเพราะว่าฮาน่านี่เป็นคนที่พูดเก่งอยู่แล้วนะ แล้วก็เล่าเรื่องน่าจะเก่งมากๆ ก็เดี๋ยวลองมาแบบคุยเล่นทบทวนนู่นนี่อะไรเงี้ย มีอะไรแนะนำก็แนะนำกัน เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นเป็น เซรั่มที่เกี่ยวกับ สิวอะไรพวกเนี้ย น้องน่าจะแนะนำเก่งกว่า อืม ตอนแรกว่าจะไลฟ์ข้างล่าง คิดถึงข้างล่างตรงโต๊ะกินข้าว ชอบนั่งไลฟ์สบายๆ ข้างบนนี่ก็ไลฟ์ดึกๆ เวลาไวๆจะปีนึง อืม เซรั่มมูน <laughs> แวะโฮมโปรพัทยา ไม่ไม่ทำปล่อยไว้เงี้ย เอาไว้ดูเล่น แปลกดี โอ้หยิบไม่ได้ หยิบปุ๊บขาดเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ นี่ตัว Limited Edition นะครับ เดี๋ยวเอาไปใส่กรอบ จับแรงไม่ได้เดี๋ยวขาด ต้องรีบวางไว้ดีๆก่อน <laughs> ขอบคุณครับ แต่ก่อนคลองคลองเนี่ยมันจะมี ตัวเงินตัวทอง ไหว้ทุกๆวันครับ <laughs> อืมมีคนพอดี อืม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  ไปละไปหาของเล่นก่อนเจอกันครับผม